เดี๋ยววันนี้เราจะแหวกแนวหน่อย เราจะไม่ใช้ไก่ แต่เราจะใช้เป็นหมูยอทอดซอสเกาหลี นี่ แต่เราจะใช้เป็นตัวซอสเคลือบไก่ ซึ่งซอสเคลือบไก่มันจะมีอยู่สองสูตร อันนี้สูตรเผ็ดธรรมดาสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบทานเผ็ด เผ็ดแค่นี้ถือว่าพอดีละ แต่ถ้าชอบทานเผ็ดแนะนำเป็นตัวนี้เลย นี่ เผ็ดคูณสอง แต่อร่อยทั้งสองตัว นี่แป้งทอดกรอบ เทลงไปคลุกเลย โอเค เราได้หมูยอมาแล้ว อ่ะ หม้อที่เราใช้ทอดเมื่อกี้นี่แหละ เราก็จะ เอาซอส นี่ เทลงไปเลย พอพอเดี๋ยวเผ็ด ไม่ต้องเยอะมาก ซอสเริ่มเดือดแล้วเราก็จะเอาหมูยอลงไปเลย ถ้าสมมุติว่าเป็นไก่ก็ทำแบบเดียวกัน คลุกให้มันมีรสชาติ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว หมูยอของเรา